วันน, mm hmm. น,น,น,นี้มาอยูุที่ซองแม่น้องปานสชนแนวทุกคนวันนี้แม่น้องปานสิพาทุกคนไปปลูกต้นนี้อย่างว่าคนเราห้องมักนัดเนาะแต่ภาษาไทยน่าจะห้องสับปะรดเนาะทุกคนเดี๋ยวแม่น้องปานสิพาทุกคนไปปลูกเนาะทุกคนไปปลูกนํากันเลยไปไปทุกคนเอาเอาเนาะมักนัดนี่เนาะเนาะมักนัดตามักนัดอันนี้ไปปลูกเนาะทุกคน เอาไปปลูกดูนี่แหละบ่อนี้เราปลูกที่ข้างหลังนี่เนาะเพราะว่าบุหันได้เ <c oughs> อ็นบุหันได้นั้นทุกคนบุหันได้เอ็ดสวน <c oughs> บุหันได้เสียเงาบุห <c oughs> ัน,น,นได้เสียเงะปลูกเลยเพราะว่าปลูกก้อนเนาะวันนี้เราไปเสียเงาจำหลังเอาทุกคนไป <c oughs> ไปย้ <c oughs> <c oughs> เสียอันขี้อันนี้ทิ้มก่อนนู้ทุกคนยาลีเหรอเอาไว้ตรงจิ้บ่้ออยากวันทองคัดปู่แม่น้ำป่านจะปูกเรียบหัวเนี่ยเนาะทุกคนเรียบวัดเนี่ยทุกคนเพอร์เกตเต็มเพลูกก็ละตีนที่มานเสียห้ามันต่ำหลัง Qua ai mình heo đi? Thôi Thôi. con khóc nên ông bạn con cho nó xịt mặt nha mẹ, lúc lắc mặt nào nghe đó lúc lúc nó màng đâu เมือแตกเมื่แตกมน่าไปไม่นี่ปุูกก้นเนาะอันนี้เอาสีนี้มันออกมันค่มีอันมีหักอยู่ไหนมีหักอยู่นี่ มังนัดนี่มันปลูกง่ายทุกคนเลยไม่ดได้ปลูกยากปุูกแล้วเลยบ้านนัดจะเ,เข้ามาเชียงหญ้าออกอันนี้ค่ะปลูกแบบธรรมชาติเลยเนาะ กง่ายๆเราต้องไปจริงจังกับมันหลายเกิดไปแม่ต้นยุงกัดตบวไหนมาตบมันบัวได้ค่ะจับของ เออเออมันเลี้ยกพ่อกินเลี้ยงพ่อกินเนาะเส้ยยาไปนะเสียเอกหน่อยนึ่งเฮ้ยแล้วบันหับปลูกแล้วแล้วมือนาก็มือนาจึงมาเสียยาอีกรอบหนึ่ง ทุกคนกลับดีไหมทุกคนเบิ่งไหมมันเป็นอันนี้แม่น้องปั่นก็จะเอานีอนะ้ออกเนาะมันจะม,มีหากอยู่นี่แม่น้องปัออ่นเอานีอ้ออกนี่มันมีหากเนี่เนาะไปขัดปุ๊กมันเลยนะอันนี้ปุ๊กแปบบ๊บธรรมชาติแม่ยุ่งยุ่งฮะ ยุงกระหลายทุกคนได้คำน,นะมึงดูลูก,ลก,ลกต่อนนไปโออเออเออเอ็งเนาะนี่ค่ะปุกใบกินเนาะบ่ได้ปลูกเพื่อนหวังสิขายได้เด้ออันนี้เหากับปูกเมียน ปีสองปีคุณบ้าจังสิได้กิ่นมากสับประรดเอ<ข>อนน้เป็นห้องนอไ,ม,ไม่หรอเมนโบน่าจะเป็นห้องนอกมโอนโน่าสับประรดแต่ว่อนอหมกนัดตุม้มมดทัวที่โดยว็เอคเ่ดยปคุณปัดไม่ต้เไว้เอามา

ลูกแล้วหมดละมือนาจะกินเสียยาตับหลังน,นี่ออกนี่เอาอ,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 อันนี้ออกอนนออก็นาะนาทุกคนมันจะมีเพือกห้าห้าที่ไหนคะน้าทุกคนหาน้หากกะแม่นเป็นสีขาวๆค่ะและนะเขาเอิ้นว่าหาก ด้วยเอาไหมมีแตคนฟังขวบแท้ลูกชายลูกสายลูกสาวก็ฟังขวบเนาะทุกคนเป็นบุญของแม่น้องฝาดและลูกก็ฟังขวบแทพแทพจังแม,แม่แม่จังบมได้ไฮเพียนตาทุกคนโอ้ว้าวสามโนสามหน้างามขนาด บากระิลเลยนี่ล่ะค่กระนิล่น้องปั่นกับโเคยปลูกนะทุกคนคนเ้ล่าก้อนสิปลูกให้ลกอันนี้มันออกก็เลยว่าเฮ็ดตามนั้นเนาะตามพันบอกเนาะโบขยิบปลูกพันโบเฮ็ดตามพันบอกแล้วโบเป็นเลยยังยังว่าโบขยิบปลูกเด็ดพันบอกในแต่ก็ดแนวนั้นเนาะฮึ เแ็ดตามขันบอกมันก็มีต้นนักเห็ดอยู่แม่ปลูกไว้ปลูกไว้ตอน